สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกและก็พี่น้องเกษตรกรทั่วไทยทั่วโลกนะครับ พี่น้องครับวันนี้จะพามาดูวิธีการ ปลูกฝรั่ง ลงเข่งนะครับซึ่งฝรั่งของเราในตอนนี้ เป็นฝรั่งไส้แดงที่กำลังได้รับความนิยมใน ประเทศไทยเราตอนนี้ตามท้องตลาดเราตอนนี้นะครับคือ ฝรั่งที่จะเอามาสาธิตวันนี้เป็นฝรั่งสายพันธุ์ แตงโมนะครับ เป็นฝรั่งไส้แดงที่มีรสชาติเนี่ยอร่อย อร่อยครับ แล้วก็ เป็นฝรั่งที่เราทำการขยายพันธุ์โดยวิธีเสียบยอด โดยใช้ตอคู่2ตอเลยนะครับ ข้อดีก็คือการเสียบยอดตอคู่เนี่ย อาจจะทำยากน้อยนึงนะครับ ยากกว่าเสียบยอดตอเดี่ยวน้อยนึงแต่ว่าข้อดีก็คือหนึ่งเขาจะมีรากแก้ว ทั้งสองราก สองรากนี้จะหาเลี้ยง ยอดแค่ต้นเดียวนะครับต้นเดียวนี้จะมีสองรากคือ อัตราการโตเร็วแล้วก็แข็งแรง นะครับ เนี่ย ทีนี้ การที่เราจะปลูกใส่เข่งเนี่ยอันนี้เข่งเบอร์6นะครับ ก็เพื่อที่จะบางคนก็อยากจะ มีพื้นที่น้อยนะครับมีพื้นที่น้อยแล้วก็อยากจะ มีฝรั่งไว้ทานฝรั่งอร่อยอร่อยไว้ทานในบ้านนะครับ ก็จะปลูกใส่เข่งก็ได้ บางคนก็บอกว่าปลูกใส่เข่งอ่ะมันจะไม่ได้กินลูกจริงๆแล้ว พื้นที่แค่นี้ก็เพียงพอสำหรับที่จะปลูกใส่เข่งนะครับแต่ถ้าอยากให้ดีเนี่ยควรจะเป็นเข่งเบอร์6หรือจะเป็นเข่งเบอร์1นะครับ ควรเป็นเข่งเบอร์3หรือเข่งเบอร์1นะครับอันนี้มันเข่งเบอร์6มันจะเล็กไปหน่อยนึงอันนี้ผมจะทำไว้สำหรับ เอาไว้จำหน่าย เวลามีลูกค้า เขาแวะเวียนเข้ามาเขาอยากจะได้ต้นที่มันโตๆสักหน่อยแล้วก็มีลูกติดในเข่งยกเข่งไปเลยไปตั้งโชว์ตรงไหนแบบนี้นะครับบางคนก็ไม่อยากได้ต้นเล็กๆอย่างนี้ เราก็จะเลี้ยงสัก3 เดือนก็จะมีลูกละ เราก็จะยกเข่งไปเลยนะครับ อันนี้คือฝรั่งพันธุ์แตงโมซึ่งสวนเราก็จะมีอยู่หลายสายพันธุ์มีแตงโมมีเฟิ่นหงมี่มี หงจ้วนสือมีหงเป่าสือ นะครับที่มีอยู่ณตอนนี้นะครับแล้วก็มีฝรั่งไส้ขาวก็จะมี กิมจูมีสุยมี่สายน้ำผึ้ง มีสาลีทองไร้เมล็ด นะครับแล้วก็จะมี หลายสายพันธุ์อยู่นะครับบางทีมันก็ไล่ไม่ไหว ตั้ง10 กว่าสายพันธุ์ในสวนเนี่ยเราปลูกไว้เราจะสะสมสายพันธุ์ไว้ นะครับ เพื่อจะได้มีฝรั่งอร่อยอร่อยทานนะครับ เนี่ยวิธีการเอาออกจากถุงก็พี่น้อง ตัดถุงเลยนะครับไม่ต้องเสียดายนะครับตัดถุงเลยนี่ ตัดถุงเลยครับ นี่ การเสียบตอคู่ ส่วนรากที่มันโผล่มันงอๆขดนี่เราตัดทิ้งเลยนะครับไม่ต้องเสียดายไม่ตายนะครับเนี่ยตัดทิ้งเลย ทีนี้ก็เนี่ยครับตอคู่ สวยงามมาก ต้นกำลังงามนะครับ ทีนี้ส่วนดินผสมของเราที่มาใช้ปลูกวันนี้นะ ก็จะมีส่วนผสมของ ปุ๋ยหมัก1ส่วน แล้วก็กาบมะพร้าวสับ1ส่วนแล้วก็ขุยมะพร้าว1ส่วนนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็เอามาใช้ตรงนี้นะครับ เนี่ย ใส่ลงไปลอง สักประมาณครึ่งเข่ง แล้วก็ฝรั่งของเรานี่วางลงนะครับ กะว่าให้ส่วนบนสุดของฝรั่งเนี่ยอยู่ประมาณเสมอปากเข่งนะครับ แล้วก็หาไม้ปักสักน้อยหนึ่ง กันฝรั่งเราล้มนะฮะ ส่วนตรง ผ้า พลาสติกที่ใช้พันแผลนะครับหลังจากเราปลูกแล้วนะประมาณสัก อาทิตย์2อาทิตย์ค่อยมาตัดออกนะครับ นี่ฮะ มัดด้วยพลาสติกเพื่อจะพยุง หลักกับ ต้นไม่ให้มันคลอนแคลนเวลามีลม พัดนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ มีพื้นที่น้อยๆนะครับหรือคนที่อยากจะปลูกฝรั่งแบบ ไม่อยากจะมาพัฒนาดินเยอะนะฮะ ก็ลงทุนใช้เข่งเบอร์1หรือไม่ก็เบอร์6เลยปลูกอย่างเงี้ยสามารถออกลูกคาต้นได้เลยนะครับโดยที่ สารอาหารตรงเนี้ยบอกเลยว่า เพียงพอกับการอยู่รอดของฝรั่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะยุบเรื่อยแล้วก็จะเติมไปเรื่อยนะครับ เนี่ยเพียงพอ ถ้าปลูกแบบเนี้ยหนึ่งหญ้าก็จะไม่ขึ้นนะการดูแลก็จะง่ายกว่าเราจะปลูกลงดินนะครับ พื้นที่ก็ไม่ได้ใช้เยอะ การตัดแต่งการ อะไรก็จะง่ายกว่าเยอะนะครับ กดลงข้างๆให้มันแน่นๆสักน้อยหนึ่ง เนี่ยเป็นอันเสร็จแล้วครับ ก็รดน้ำแล้วก็ยกไปตั้งตากแดด เนี่ยง่ายไหมครับพี่น้องฝรั่ง ตอคู่ สายพันธุ์ซีกัวปาล่า หรือบ้านเราเรียกฝรั่งแตงโม เป็นฝรั่งไส้แดงที่มีรสชาติอร่อยมาก เนื้อจะเป็นสีแดงแล้วก็กลิ่นจะคล้ายๆออกสตรอเบอรี่หอมๆนะครับ เนี่ย ที่สวนนี้ เมื่อก่อนที่สวนเก่าเรามีทีนี้เราย้ายออกมาแล้วก็เลยได้มาเฉพาะกิ่งพันธุ์ ส่วนลูกแล้วก็อีกสัก3 เดือนฝรั่งพวกนี้จะเป็นฝรั่งที่ ติดดอกง่ายติดลูกง่ายนะครับแล้วลูกจะไม่ค่อยร่วงไม่ร่วง นะฮะติดแล้วติดเลย ดกจนเราต้องมาตัดแต่งออกนะครับเพราะว่าถ้าเราปล่อยเอาหมดทุกลูกเนี่ยมันจะไม่ได้หรอกเพราะว่ามันจะต้นจะโทรมเร็วนะครับเราต้องเลือกเอาลูกที่สวยไว้ห่อ นะครับ นี่คือข้อดีของพวกแตงโมพวกเฟิร์นหงมี่นี่ก็ดก ดกประเภทไม่ปรึกษาใครเลยแล้วก็ ล่าสุดตอนนี้ก็ หงจ้วนสือกำลังมาแรง นะครับเมื่อก่อนต้นหนึ่งเป็นพันๆเลย นะครับ สำหรับการปลูกผลไม้ในเข่ง ก็คงจะมีแค่นี้ ครับพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับเผื่อมีคลิปดีข้างหน้าเนี่ยเราจะส่งถึงมือพี่น้องเลยไม่ต้องไป search หากันยากสำหรับคลิปนี้ก็คงจะ สวัสดีครับ